สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The 12 Inside ฟุตบอลไทยไปกับสโมสรชลบุรี FC นะครับ ซึ่งรายการนี้จะมีผมนนทกิจชเวงชุติรัตน์นักศึกษาชั้นปี 2 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ซึ่งรายการของเราเนี่ยก็จะเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ โดยที่เน้นเนื้อหาไปที่สโมสรชลบุรี FC ซึ่งเป็นสโมสรบ้านเกิดของผมเองนะครับ สโมสรนี้เจ๋งจริงๆครับแหมแต่ว่าแฟนๆทีมอื่นก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมต่างๆในวงการฟุตบอลไทยมาให้ท่านได้ติดตามแน่นอนนะครับ รูปแบบรายการของเราก็อาจจะเป็นการไปสัมภาษณ์นักฟุตบอล หรือว่าอาจจะมีคลิปวิดีโอที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้จัก หรืออาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน และในตอนนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ teaser ตัวหนึ่งซึ่งเป็น teaser เปิดตัวไทยพรีเมียร์ลีกปี 2010 นะครับสำหรับหลายคนที่ยังอาจจะยังไม่รู้จักฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะได้รู้จักจาก teaser ตัวนี้แน่นอน ไปชมกันเลยครับกับ teaser ที่มีชื่อว่านี่แหละฟุตบอลไทย
Destination unknown, no, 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 no. I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to the paradise of love and joy, a destination unknown.
Feel those heavy shoulders no more. My life got better, now I finally enjoy. Yes, all the people wanna come here and so. Come on and join us, you can do that now. Let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me, we can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, known, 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 unknown. Destination unknown. Destination unknown. Unknown. Destination unknown. Follow me and let's go. Destination unknown. Follow me and let's go. Destination unknown. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown. Destination unknown. Follow me and let's go. Destination unknown. Follow me and let's
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี่แหละฟุตบอลไทยนะครับ ก็หวังว่าแหมคลิปนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ปลุกกระแสฟุตบอลไทย ซึ่งหลับไหลมานานมากเลยนะครับง่วงแล้วผมเริ่มง่วง เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่รายการของเราได้แล้วนะครับ รายการของเราโฟกัสไปที่สโมสรชลบุรี FC เพราะฉะนั้นช่วงแรกของเรานี้เราจะพาไปชม นักเตะซึ่งเป็นตำนานของทีมชาติไทยครับ และตอนนี้เขาเล่นให้กับสโมสรชลบุรี FC เขาเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมมาโดยตลอดทั้งฤดูกาลครับ เขาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก the เทิดนาเทิดเทิดศักดิ์ใจมั่น playmaker รุ่นลายคราม ซึ่งกลับมาจากสิงคโปร์อาร์มและก็มาเล่นให้กับชลบุรีครับ วันนี้เราจะไป insight ชีวิตของเขากันเลย ว่าชีวิตของเขานั้นอีกมุมหนึ่งนอกจากในสนามแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมเทิดศักดิ์ใจมั่นครับวันนี้ผมจะพามาดูที่บ้านครับ ครับนี่คือบ้านที่อยู่นะครับก็อยู่กับครอบครัวครับที่ว่ามีลูกแล้วก็มีพ่อกับแม่อยู่ด้วยส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกรางวัลก็ที่ได้เช่นนี้ก็เป็นถ้วยของ AFC Champions League เป็นถ้วยรางวัลของ นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ของ AFC ที่ได้ตอนสมัยเล่นกับ BC เทโร
การในการเล่นทีมชาติตั้งแต่นัดแรกจำนัดแรกได้ไหม
นัดแรกที่พี่เล่นนี่คือ ฟุตบอลคิงครับ ปีที่กับเจอกับ โรมาเนียครับที่ปียพงษ์ไขว้เข้าถ้าเกิดทุกคนจำได้นะครับปีนั้นพี่ก็เล่นแต่พี่ลงมาเล่นตอน30นาทีท้ายตอนนั้นปียพงษ์ยืนพี่อยู่ในสนามด้วยปียพงษ์มีคนไฟเข้าพี่จำได้ ผมใส่เบอร์6ครับ
ก็ถือว่าเล็กเลยนะ
เล็กครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า โชคดีนะครับที่ว่ามันเล็ก ถ้ารองเท้าไซส์ขนาดเบอร์7เนี่ยคนขอเยอะแน่เลย <laughs> พี่ว่าคนขอเยอะแน่เลยดูแล้วนี่เนี่ยออกรายการไปดูแล้วมีคนโทรมาแน่เลย
แค่นี้
<laughs> ต้องรีบไปได้เลยครับ
พี่เติ้ลมีไหมเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของการแต่งตัวรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่คงไม่ใช่รีซอร์มั้งครับเพราะรีซอร์ใส่รองเท้าคนละข้างฝากบอกเขาด้วยนะรองเท้าคนละข้างไม่สามารถทำให้ยิงได้เยอะหรอก ใส่ธรรมดาแหละครับเพราะว่า บอก <laughs> พี่ดูรีซอร์ใส่รองเท้าสีแดงบ้างสีขาวบ้างครับ สงสารไนกี้เหรอครับ อยากให้เขาใส่คู่ธรรมดาครับ
ก็ถือว่าไม่มี
ใส่คู่ไหนก็ได้ครับขอมันเป็นคือพี่สามารถพี่ถนัดคู่ไหนพี่ก็ใส่คู่นั้นแต่พี่ใส่ได้ทุกคู่ ครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยถือเรื่องเคสเท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดพี่ถือเรื่องเคสเหมือนรีซอร์พี่คง ไม่นั่งเหมือนรีซอร์ตอนนี้หรอก อ๋อนี่ลืมไปครับนี่ต้องขอบคุณแฟนบอลเลย ที่เขาโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาของปีนี้
เป็นไทยแลนด์สู้ๆ
ครับผมพี่เพิ่งรู้ไงพี่ฟังมานานแล้ววันนี้ก็เพิ่งรู้เขาเพิ่งจัดก็ดีครับเป็นว่าตอบแทนให้กับนักบอลด้วย
ก็ถือว่าเป็นคนแรกเลยที่ได้วันนี้
ใช่ครับ ก็คือ <laughs> น่าเป็นคนแรกเลยที่ได้วันนี้ก็ขอบคุณเว็บไทยแลนด์สู้ๆด้วยแล้วก็แฟนบอลด้วยที่โหวตเข้ามา เซอร์โอเว่นสมัยที่โอเว่นเล่นลิเวอร์พูลปีนั้น ที่เขามาปีที่ว่าโอเว่นยังเล่นลิเวอร์พูลอยู่ มีคนมาขอซื้อผมนะแต่ผมแบบ <laughs> ไม่อยากขายเก็บไว้
ที่มีเสื้อของเฟอร์นันโด ตอเรสครับวันนั้นเขาโชว์ให้กับรายการ
ครับ ใช่ครับเบอร์9ไปปักแถวสามสุขก็ได้แต่นี่ครับชื่อโอเว่นเลย โอ้ยโอเคครับถึงแล้วครับบ้านพี่ภพ
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างการได้เทิดศักดิ์มาร่วมทีม
ครับก็ ทำให้ทีมดีขึ้นครับผมทีมเราขาดตรงนี้ไปครับผม พี่เทิดเขาสุดยอดนักเตะอยู่แล้วทุกๆอย่างครับผมสุดยอดครับ
จริงใจไหมเนี่ย
The best หรือว่านักบอลเนี่ยทั่วโลกเขาเรียกว่ามีคลาสครับทุกอย่างครับเขาช่วยเหลือได้ ครับผม แค่ส่ง message ไปว่า เลขที่บัญชีไปเท่านั้นเองครับพี่เขาก็จะโอนปั๊บเลย อยู่ในสนามครับ ไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังเขาเหมือนกันหมด ครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเขาหันหน้าไปข้างหลัง ไม่ค่อยโกรธเวลาเล่นบอลยิ้มตลอดเลย
และอย่างพี่ภพเนี่ย เขาเป็นศูนย์หน้าที่สมัยพี่เล่นกับเขาตอนสมัยเทโรนะ
โอ้โหนานนะ
พี่ชอบเขาเล่นอยู่แล้วครับ แต่ไม่นึกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเล่นบอลเก็บบอลได้ดีขนาดนี้คือเก็บบอลแล้วไม่ส่งเลย เก็บแล้วไม่ค่อยส่งเลยอ่ะไม่น่าเอาถึงหักเนี่ย
บอลต่างประเทศ ทางอิตาลีอะไรเงี้ยเขาใส่แล้วเขาดู smart ดูเป็นเอกลักษณ์ดูแบบเวลาเล่นแล้วมันเท่ใส่ชุดอย่างเงี้ยพี่คิดไปสมัยเก่าสมัยตั้งแต่พี่เทิดเป็นเด็กครับประมาณ 40-50 ปีที่แล้วครับ ก็ใส่ฟุตบอลเนี่ยตัวเล็กเนี่ยเสื้อตัวใหญ่ลุงลังมันดูไม่ใช่นักนะเหมือนเด็กแรปอะไรเงี้ยก็เลย อยากลองทำเวลาเล่นแล้วมันพลิ้วดี ชอบตรงนี้มั่นใจ
ทุกวันนี้ก็มีหลาย ๆ คนที่ นำเขาไปเป็นแบบอย่าง ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นสไตล์ของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย ทุกคนถามอ้าวไปไหนแล้วพี่พใส่ชุดรัดยันคัง